โอ้โหดอกไม้เธอทำไมสวยอย่างนี้ล่ะฮะ ของ มัสด้านะ มาใส่ ทำเป็นเครื่องรางนะ ทำได้ บอกว่าจ้างกงหนีที่ทับคอเนี่ยทำก็ <laughs> จะได้ถูกนะ อย่างนี้รับรองไปถึงล้าน เทศ อะไรล่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่ครูยังไม่อร่อยอิ่มเลยไหมมึงฟัง มึงโมโห กูก็สงสารมึงน้ำลายหยดนะอ่ะ มันก็ดิกไม่หยุดนะ โบกเหนือลมก็ได้ไหม ไม่มีใครอาบน้ำให้มัน ให้ตัวนี้นะกลางคืนมันไปนอน ปลายตีนทุกคืนนะ แล้วพอดึกๆแล้วประมาณสักเที่ยงคืนแล้ว คนเดินผ่านขี่รถผ่านมันเห่ามัน เลยพอให้เราตื่นไปด้วย <laughs> มันบอกอย่ามานะอย่ามานะกูกลัวมันก็ว่างั้นนะ <laughs> โอ้โหเสียงใครยิงปืนใหญ่ มีแต่กล้องเลยมายนัทไม่มีหรอ ฮะยังไม่เอาอยู่หรอ เอาใส่ดอกบัวลูก มาอยู่กรรมเนี่ยเป็นประเพณีเราอยู่กันทุกปี พระพุทธเจ้าตรัสว่า <coughs> ให้ทาน100 คราว เราให้ทีละบาทเนี่ยร้อยหนก็100 บาท เท่ากับรักษาศีล1 คืน รักษาศีล100 คืนบุญถึงเท่ากับนั่งกรรมฐานครู่หนึ่งการอยู่กรรมก็ทรงปรารภกรรมฐานเพื่อให้โยมได้บุญมาก จะได้ใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวร คราวนี้เมื่อประกาศให้เจ้ากรรมนายเวรมารับบุญรับกุศลเราก็ตั้ง อาณาเขต ให้ท่านเจ้าวาดไปถวายสักการะสี่มุม ขอ ท้าวมหาราชทั้งสี่ส่งทหารมาดูแลไม่ให้วิญญาณอื่นเข้ามา เวลา ดึกๆก็ จะมีพระไปบอกว่าอ้าวใครเจ้ากรรมนายเวรของใครของใครมาบอกชื่อ เขาทำบุญไว้เนี่ยเยอะเลยมาเอาไหมเอาไม่เอาเอาบางคนก็เอาไปก็เลิกกันไปเอาก็เลิกกันไปบางคนเอาแล้วบางคนก็ไม่เอาไม่เอาแล้วมาทำไมอ่ะ มองนะ ก็มาจะมาเล่นงานแล้วเข้าไม่ได้นะเขาให้รับอยู่ข้างนอกนะ บางนั้นก็รอสักเดี๋ยวรอสักเดี๋ยวเขาแจกไป พอแจกไปหมดแล้วพวกที่ไม่เอาพวกยังโกรธจัดอยู่ก็ มีเทวดาท่านก็มาเทศแล้ว นะ เทศบอกว่าจองเวรจองกรรมกันไม่ดีแล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนจองเวรจองกรรมกันก็โอ้โหไม่สิ้นสุด มึงฆ่ากูกูฆ่ามึงไม่สิ้นสุด เราทำเขาได้ เดี๋ยวเขาก็มาทำเราหาความสิ้นสุดไม่ได้ เลยคุณธรรมก็ไม่มีโอกาสเกิด เราทำเขา เขาทำเราเจ็บ เราทำเขา เขาเจ็บเขาทำเราเราเจ็บ มันก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่อย่างเงี้ยไม่เลิกไม่ลากัน แต่ถ้าหากว่าเลิกสักคนหนึ่งเลิกสักฝ่ายหนึ่ง เลิกสักฝ่ายหนึ่งเหมือนตบมือข้างเดียว ไม่ดัง ถ้าเลิกสักฝ่ายหนึ่งความสิ้นสุดแห่งเวรก็ระงับลง เมื่อเวรกรรมระงับลงแล้ว เราไปเกิดภพไหนๆเจ้ากรรมนายเวรที่คอยเกาะเกี่ยวที่เราเคยทำเขาเขาก็ไม่มาทำเรา เพราะเราเลิกไปแล้ว เราไม่เอาเขาแล้วเขาก็เลยไม่มาทำเราเขาไม่มาเกาะเกี่ยวกับเรา เมื่อไม่มีกรรมมีเวรด้วยกันเราก็อยู่เป็นสุขสร้างบารมีเป็นสุขเกิดในโลกนี้ก็สร้างบารมีเป็นสุข พระท่านก็จะเทศซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยทุกวัน แล้วก็พอประมาณสักเที่ยงคืนเขาก็แจกใหม่อีกแล้วแจกของคนนั้นคนนั้นคนนั้นแจก ไม่เอาเขาก็เจรจา พอวันสุดท้าย เขาก็ มีลมพัดมาละลมมันเป็นวิญญาณธาตุลมที่ไม่ยึดถือ ผีสางเทวดามาเกาะไม่ติดแล้วหลุดไปไหนไหลไปหมด พวกเราก็กลับบ้านได้หน้าตาสดใส กว่าจะหาเจอก็เอาอีกแล้วมาอยู่กรรมจะมาหาที่ได้ ก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการอยู่กรรมทีหนึ่งก็ต้องมีถวายสักการะ ก็จะได้บอกเทพยดาอารักษ์ บางแห่งก็ไม่ทำ ก็เข้ามาเข้ากันเต้นให้ยึงยังยึงยังเหมือนอย่างก็อะไรละครเลย ก็หาว่าคนนั้นสติไม่ดี คงจะ นั่งมากเกินไปคงจะฟุ้งซ่านเกินไปแต่ไม่รู้ข้างในเจ้ากรรมนายเวรมาสิงสู่ เพราะฉะนั้น การอยู่กรรมนี่เทวดารักษาพระศาสนาท่านช่วยด้วย ถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้ถวายอะไรเลยท่านก็ดูแลให้เพราะอะไรเพราะปรารภการปฏิบัติกรรมฐาน พระที่ปฏิบัติกรรมฐานหรือโยมที่ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย 1 ต่อ 150เสียงปู่ไม่ใช่1 ต่อ 500คือคนหนึ่งเนี่ยไปปฏิบัติกรรมฐานอรหังอรหังนั่งสมาธิเนี่ย เทวดารักษาพระศาสนา500จะมาดูแลเลย ฉันกล่าวแค่150เพราะฉันกล่าวว่า เห็นไม่มากเลยนะ กล่าว500นี่ปู่บอกจริง500เพราะฉะนั้น เราปฏิบัติที่ตรงไหนก็ช่างที่ตรงนั้นจะเป็นมงคล พระพุทธเจ้าจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ที่เธอไปนั่ง กรรมฐานมาเนี่ยที่ตรงนั้นเป็นมงคลจนกว่าจะสิ้นพระศาสนา ไม่ใช่ไม่ใช่จนกว่าจะสิ้นกัป พระอานนท์ ในธรรมบทภาค2เนี่ย คนนั้นก็ด่า นางมาคณิยาให้คนด่าท่านก็กลุ่มหรือทำไมก็ไปนั่งกรรมฐาน ที่สวนที่ป่าอันธวัน ก็กลับมาทูลพระพุทธเจ้า ว่าไปตามไม่เจอแห่พระไปตามไม่เจอไปไหนมาล่ะบอกไปนั่งกรรมฐานที่ อันธวัน เขาบอกที่ป่าอันธวันเนี่ยจะเป็นมงคลจนกว่า แผ่นดินเนี่ยจะสิ้นหมายว่าแผ่นดินนี่ลุกไหม้หมดอายุเนี่ยเลยเรียกว่ากัปหนึ่ง พวกประโยค 1-2ที่แปลมาแล้วเนี่ยก็อาจจะจำได้นะ อยู่ตอน นางอะไรนางสามาวดีด่าแล้วนางอะไรด่าฮะเปา เปายังสอบไม่ได้นะเนาะ สอบได้ไหมไม่ใช่เหรอเป็น นางอะไรด่าพระพุทธเจ้า จำไม่ได้แล้วโอ้โหถึงยังไม่ได้แปลเนาะ พระครูล่ะจำได้ไหม เอา <laughs> ก็เห็นนั่งเรียนแปลจำไม่ได้ไอ้ไก่มันถามไก่ อ๋อยังไม่ออกสอบเหรอ <laughs> นึกไม่ออกนะ มีมหามาไหมในเนี้ย มหากิติศักดิ์เรื่องอะไรนางอะไรด่า อ๋อนางมาคันธิยาเอาในมหากิติศักดิ์จากภูเก็ตโอ้โหจำแม่นนะ เดี๋ยวให้รางวัล พรุ่งนี้ไปเกลี่ยดินที่โรงเรียนได้ <laughs> เกลี่ยดินจะเทปูนนะจะให้โยมเทปูนให้โยมมีบุญได้บุญทำบุญกับโรงเรียน จะได้มีสติปัญญาทุกภพทุกชาติที่เกิด อย่างน้อยมีความรู้แล้วเขาก็จะได้มีเงินเดือนเหมือนครูเขาเนาะ หรือพวก ข้าราชการอื่นๆนะมีเงินเดือนฉลาดเฉลียว ที่รอนี่ไม่ใช่อะไร รอไว้ให้โยมความจริงเสร็จตั้งแต่เดือน 5แล้ว เกลี่ยเทไปก็ได้ทีนี้อยากให้โยมเทสักกระแป๋งพอให้ได้บุญนะ คนไหนแก่มากก็จะเอามากไปโกยทรายเอากลัวเปื้อนก็ นี่วันนี้ฮะ พระมนพไปเกลี่ยในห้องแล้วเพราะพรุ่งนี้ก็ ให้มหากิติศักดิ์ในอนาคตเนี่ยนะ ให้เกียรตินะให้รางวัล พอกินข้าวเช้าแล้วไปเกลี่ยก็ได้โยมพวกโยมไปเกลี่ยก็ได้นะ เกลี่ยดินให้เสมอแล้วจะเอาทรายทับเอาทรายทับเนี่ยเราเอาเครื่องมาตีแล้วก็จะซื้อเหล็กมาปู เราจะได้เทมันมีทั้งหมด12ห้อง เทวันละ4ห้องก็3วันก็เสร็จแล้ว เทวันละ2ห้องก็6วัน อาจจะวันละ2ห้องก็ได้จะได้เฉลี่ยทำ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ไม่เห็นมีใครไปถวายแรงเลยนะเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะฉันไม่ได้ไปดูนะ 9 วัน 900แต่จำอยู่กรรมเป็นคำโบราณ จริงๆก็เป็น ติถีปริวาสกรรม เลยกลัวโยมจำไม่ได้ เพราะว่าอยู่กรรม อยู่ฟังว่า ความมุ่งหมายของโบราณที่ทำมาตั้งแต่ก่อนสงคราม มันหยุดตรงสงครามอ่ะ เมื่อตอน ก่อนสงครามโลกสมัยหลวงพ่อเด็กๆเนี่ย ที่วัดทุ่งโพอ่ะ เขาอยู่กรรมกันโอ้โหคนนุ่งขาวห่มขาวอยู่กัน บอกไม่ให้อยู่เลยรั้วไป แต่ไม่ได้มีกฎมีอะไรเขาเอาไอ้แฝกเอาฟางมามุงเป็นกระต๊อบเล็กๆน้อยๆเยอะ พวกโยม พอตอนโน้นตั้งแต่ปี 2500 2480 83 84 85แล้วไปอีกทีหนึ่งมาสงครามโลกก็หายไป ไปตอน 2510 นั่นน่ะต้องไปเจอที่ ปริวาสกรรมหรือการอยู่กรรมของญาติโยมที่วัดเกตุม ตอนนั้นท่านพ่อบรรทูลสิงห์ท่านเป็นคนนำ เพราะว่าสงครามหยุดแล้วก็มาทำกันเถอะมาอยู่กรรมกัน แล้วก็ขึ้นต้นที่ตรงนั้นก่อน แล้วพอญาติโยมอยู่กรรมได้3 ปีก็ ท่านก็นิมนต์พระที่เคยอยู่ปริวาสกรรมมา สวดเอาพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม ของเราก็ไปไหว้กรรมพระมีครั้งหนึ่งในพรรษา พอหลังจากทำบุญศาสตร์แล้วก็อยู่9 คืน อยู่ก็เพื่อจะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นบารมี ถ้าเราไม่มีเจ้ากรรมนายเวรก็เป็นบารมีที่สะสมไว้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคนที่สร้างบารมีมานานถึงจะยินดีในการกระทำสมาธิ คนไม่ยินดีนะคนไม่ยินดีเพราะว่าบุญบารมียังสร้างมาน้อยยังไม่เต็มใจ ท้ายที่สุดการให้ทานยังไม่ค่อยอยากให้ทาน เมื่อสมัย เด็กๆขอนินทานั่นน่ะ น้าเขยอ่ะแต่งกับน้าสาว เวลาน้าสาวก็แกงก็จะไปวัดวันพระ แกงปลาก็ตามแกงไก่ก็ตามแกจะมานั่งตัก เอาชิ้นไก่ชิ้นปลาออกเอาไปให้ลูกคนอื่นกินมึงทำไม เอาชิ้นไก่ชิ้นปลาดีๆไปไม่ให้ลูกตัวเองกินวะ ตักออกแล้วก็ตักเอาผักใส่แทนไปมะเขือใส่แทน นะอย่างนี้ก็มีแล้วก็ เร็วๆนี้ก็มีอีกอ่ะเพิ่งเจอตอนเนี้ย ประมาณสักเดือนนึงมาแล้วเนี่ย มีในงานเนี่ย มีคนหนึ่งพูดบอกว่า แม่ก็บอกว่า พอ คนใส่เครื่องแบบพระกับแหมพาของไปให้ใหญ่เนาะ <laughs> นึกว่าจะมีแต่น้าเขยเราเพิ่งมีอีก เนี่ยคน ไม่ใช่คนยากคนจนคนมีอันจะกินเหมือนกัน ครับลูกเขาถามบอกแม่เขาทำไมไม่ชอบทำบุญ เพราะว่าบุญเนี่ย มันต้องมีหัวใจเป็นบุญมีบุญอยู่ในใจเรียกคนมีบุญ มีบุญอยู่ในใจก็ทำบุญ ถ้ามีบาปอยู่ในใจก็ถือแหไปจะทอดปลาเนี่ย ถือเสียมไปจะขุดแย้ขุดปูไปงั้น แต่ปูบางตัวไม่ต้องขุดก็ได้ <laughs> มาเองขึ้นรถมาเอง <laughs> เอาละเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ช่วยไว้หลายรายแล้ว เวลาคนแพ้ท้องแล้วไม่ ไปหา มีหมออัชราเนี่ยญาติก็ หมอหิมเนี่ย แพ้ท้องไปหาอาจารย์หมอถึงโน่นเพราะเป็นหมอด้วยกันถึงศิริราชก็ไม่หาย ก็ไปลองไปหาหลวงพ่อด้วย <laughs> ฉันก็ให้มาเดินจงกรมตรงเนี้ยเดินกำหนดเท้าเขา อรหังอรหังอรหังหาย ทำไมหายล่ะ เพราะว่าเด็กที่มาเกิดในท้องเนี่ยมัน มาจากสวรรค์น่ะมันเหม็นหมดเหม็นคนน่ะเหม็นมนุษย์น่ะอาเจียนโมโหสิ้นแรงสิ้นเรี่ยวจ้ะ แต่ถ้าให้เด็กหลับได้แล้วก็ เด็กในท้องหลับเนาะแม่ก็ไม่แพ้ ให้มาเดินตรงนี้ก็ ให้กำหนดเท้าก็ผลไอ้สมาธิ ของพวกเราที่ทำไว้เนี่ยอย่างหนึ่งนี่อีกอย่างหนึ่งก็ ผลขี้เกียจมาอยากนอนอะไรเงี้ยมันก็เหลืออยู่ ก็ไหลเข้าไปหาแม่ แม่ก็ไปถึงลูก แม่ก็เดินไปผลสุดท้ายลูกในท้องหลับ ก็หยุดแพ้ท้อง ก็ตั้งแต่เปิดสวนมานี่ก็ เกิน20รายแล้วนะเกิน20รายที่มีปัญหา โอ้แพ้ไม่ไหวฉีดยาก็ไม่หายอะไรเงี้ย เด็กมาจากสวรรค์เนี่ยนะ ก็เหม็นมนุษย์ แต่มีลูกเขาคนหนึ่งเนี่ยตรงข้างๆศาลเจ้าเนี่ย มาแม่เขามาถามหนูไม่รู้เป็นไงเนี่ยไม่เคยกินไอ้คุณลูกคนจีนไม่เคยกินไอ้ลาบเลือดมาตั้งแต่ท้องไอ้นี่มากินลาบเลือดอร่อยจังเลย <laughs> ยังไม่รู้ว่าลูกมันโตไปแล้วมันจะเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย หลายปีมาแล้ว10 กว่าปีแล้วตอนนี้คง10 ขวบแล้ว เหมือนอย่างกับ ในพระสูตรก็มี ลูกพระราชาอยากกินเลือดพ่อไง ที่ตรงนี้เป็นมงคลพวกเราปฏิบัติกรรมฐานผลจิตเนี่ย ตกลงอยู่ ไม่ไปไหนเราทำแล้วก็ตกอยู่ที่แผ่นดินแล้วก็ติดตัวเราไปด้วย เพราะฉะนั้น เวลาพระท่านรดน้ำมนต์ท่านเอาความขลังของท่านเอาฌานเอาคาถาเป่า ก็หายตรงนั้นต่อหน้าท่านอ่ะพอเดินไปสัก 4-5 กิโลก็ มันก็กลับมาหาท่านหมดแล้ว เพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงให้สวดมนต์เองไงสวดอิติปิโส56สวากขาโต38สุปฏิปันโน14แล้วก็นั่งเอง สวดเองนั่งเองจะได้ไม่เสื่อมง่าย เพราะว่าเรา ทำเอง ถ้าไปรอ ให้อาจารย์คลั่งท่านช่วยก็งั้นน่ะท่านก็หายไปประเดี๋ยวเดียวเพราะว่าเราจิตไม่ทรงฌานเนี่ย ตัวเราทำเราเองดีกว่ามากน้อยแค่ไหนก็แค่นั้น ชาวบ้านไม่อยากให้ทำนานไม่อยากให้เกิน5 นาที เกิน5 นาทีแล้วก็เดี๋ยวก็ลืมละลืมมาละหังคิดอะไรไม่รู้ไปตั้งยาวกลับมานึกขึ้นมาเอามาละหังใหม่ก็สะสมเด้จิตแปลว่าสะสมอ่ะ มาจากจิตธาตุในความก่อในความสะสมก่อขึ้นแล้วก็สะสมไว้ แล้วก็สะสมความฟุ้งซ่านไว้ก็โอ๊ยตายเลยแทนที่จะสร้างบารมีเอาสมาธิเพราะฉะนั้นเอา5 นาทีพอให้ได้สมาธิพอสมาธิลงไปหาจิตเนี่ย ไอ้ ความฟุ้งซ่านหรือของไม่ดีทั้งหลายมันก็ออกไปเหมือนกับน้ำ เราเอาลูก ลูกยาเนี่ย กลมๆหรือลูกกระสุนเล็กๆเนี่ยใส่น้ำลงไปในตุ่ม1 เม็ด น้ำมันก็จะต้องออกเท่าปริมาตรลูกยานั่น ถ้าเราใส่ไป10 เม็ดน้ำก็ต้องออกเท่ากับลูกยา10 เม็ดเข้าไปแทนที่ นี่เหมือนกันสมาธิเราลงไปหนึ่งก็ต้องค่อยๆไล่เอาของที่ฟุ้งซ่านของที่ไม่ดีอยู่ในจิตใจเราออกมาหนึ่ง ทำไปเงี้ยพบน้อยพบใหญ่จนกระทั่งเต็มไล่ออกหมดแล้วของไม่ดี แล้วถึงจะมาใช้ ตบะแบบเนี้ยคือมาอยู่กรรมแบบเนี้ย แล้วก็ค่อยๆย่างไปให้มันแห้งให้มันแกร่งนะ เหมือนเอาเพชรมาเจรไนให้มันออกวาวสุข <coughs> แล้วก็เกิดมีความสุขเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสุขโขปุญญสะอุจโยการสะสมบุญนำสุขมาให้ ต่อไปนี้ก็จะพา ไปช็อตเหรอ ระวังนะเนี่ยช่างไฟมาป่ะเสียงดังเป็ดๆไปเดินดูที่ไหน เดี๋ยวมันไฟมันดับ นั่นนะแสดงมันเปียกน้ำระวังนะไปดูใกล้ๆช่างไฟเนี่ย หมองูตายเพราะงูเยอะแล้ว ดูซ้ายดูขวา นั่งกรรมฐานใหม่ๆ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้15 นาทีจะเลิก นั่งแล้วพักเรื่อง เสียงนาฬิกามันดังแรงขึ้นแรงขึ้นดังโชกชักโชกชัก ไม่หาย นาฬิกามันลุกระเบิดมันยายกลัวขึ้นมาลืมตาดูเปิดหลังผลสุดท้ายหยุดกรรมฐานเลยไปหา เอาสตังค์อ่ะ เอาสังกะสีเอาช้อนมาหมุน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 เปิดดูข้างในก็ไม่เห็นมีระเบิดเลยนะมันดังชกชักชกชักพอมีสมาธิก็มันดังบ่อยๆเบาๆก็ดียินแรง ทำกรรมฐาน พอสุดไปอยู่บ้านอยู่เรือนก็ไปนั่งก็ อย่าให้เกิน5 นาทีนั่งซะสะสมไว้ เล็กๆน้อยๆเพราะบุญเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าปุญญานิปรโลกัสมิง ปรโลกัสมิงก็ไปปรโลก ถึงจะงอกให้ ชาตินี้ไม่ได้ไม่งอกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ คนนึงไม่ค่อยทำบุญมันบังเหลื่อม เอาขึ้นทำกรรมฐานให้ <laughs> ถ้าไม่ดีแล้ว ป๊อแปะยัง คนเดียว ท่าน รับสั่งว่ามีอะไรอะไรก็ให้เสมอเสมอ พอแทนที่ผมจะว่าถวายพระพรผมบอกว่านี่เจ้าคณะอำเภอทับคล้อ